ครับผมแบงค์ Dollar Sine ครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมาอ่านข่าวเรื่อง ไอ ที นะฮะเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อข่าว Huawei นะครับก็คือแซงหน้า Apple นะฮะก็คือขึ้นขึ้นเบอร์หนึ่งนะฮะในเรื่องของตลาดแท็บเล็ต จีนในไตรมาสแรกของปีนะครับผม ก็คือในในไตรมาสแรกของปีนี้อ่ายังขออนุญาตให้เครดิตบล็อกนั้นนะก็คือทาง IDC ออกรายงานนะครับเรื่องตลาดแท็บเล็ตของจีนนะฮะในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับผม ว่า ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็คือปีที่ไม่ได้เกิดวิกฤตก็คือปีนี้มีวิกฤตเรื่อง COVID สิบเก้า แต่ ในในณปัจจุบันนี้ฮะเรื่องของแท็บเล็ตของ Huawei กลายเป็นแบรนด์เดียวนะฮะที่มียอดขายเติบโต ถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่งมอบไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านเครื่องนะฮะ ส่วนแบ่งการตลาดก็คือแน่นอนฮะแซงหน้า Apple ได้ แล้วก็ณปัจจุบันนะยอดขายของ Apple ฮะลดลง สี่ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้ว ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดนะฮะ ลดลงมาอยู่ที่ สามจุดห้า สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะขณะที่ Huawei ก็คือแซงขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง นะฮะ แล้วก็เรื่องของแบรนด์อื่นๆอย่างเช่นอาจจะเป็น Xiaomi เอ่อ Microsoft แล้วก็ Lenovo ก็ยอดขายก็ยังติดลบเช่นกันนะก็จะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็น Xiaomi จะอยู่ ห้าจุดห้า แล้วก็ Microsoft จะเป็น สามจุดสอง Lenovo ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตามลำดับนะฮะ อ่าแล้วก็ถ้าผมวิเคราะห์คร่าวๆนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือด้วยเทคโนโลยีของจีนณปัจจุบันนี้ สินค้าเขาค่อนข้างมีราคาที่ไม่ได้สูงมากนักราคาถูกแล้วก็การตอบโจทย์การใช้งานก็ สามารถใช้งานเทียบเท่าเรื่องของประสิทธิภาพได้เลยทีเดียว สิ่งที่แตกต่างกันในภายในอาจจะเป็นเรื่องของ โอ เอส แล้วก็เรื่องของ ค่านิยมในบางอย่างนะฮะ ส่วนนี้ทางเราก็จะไม่วิจารณ์ในเรื่องนั้นนะฮะ ส่วนผม ก็ยังว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะฮะทั้งทั้ง Huawei เอง Apple เองนะฮะ สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทุกๆค่ายทุกๆแบรนด์นะฮะ โอเคครับแล้วก็ไว้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับให้เครดิตบล็อกนั้นด้วยนะครับสวัสดีครับ